ช็อปสินค้าดิวตี้ฟรีได้ง่ายๆ ที่ King Power Application เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านทางช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง ใครหลายคนอาจกำลังมีข้อสงสัยว่าการนำวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ในการทำเกษตรอินทรีย์นั้นจะเป็นอย่างไร ตอนนี้คุณเอฟพร้อมแล้วที่จะมาตอบข้อสงสัยเหล่านี้ ผ่านการสาธิตวิธีการใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ ให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับ
เดี๋ยวเรามาเรียนรู้การใช้เครื่องมือมาวัดค่าแล้วก็ประยุกต์ใช้กับพืชที่เราปลูกกันนะครับ อย่างตัวนี้หอมเนี่ยเขาจะใช้ค่า EC อยู่ที่ประมาณ 2,500 ไมโครซีเมนส์นะครับ ทีนี้ค่า NPK เขาเท่าไหร่ในแปลงเนี่ยเรามาวัดดู ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าค่าเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาวัดดูด้วยกันนะครับไอ้เครื่องมือตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องมือเขาเรียกวัด pH ในดินนะครับ แล้วก็ อุณหภูมิในดินเนาะ แล้วก็ fertility ก็คือธาตุอาหารรวมนะครับ เครื่องนี้มันจะเป็นภาพรวมว่า ธาตุอาหาร NPK เนี่ยมันมีอะไรเท่าไหร่ pH ตัวนี้ได้เท่าไหร่ ตัวนี้ได้ 7 นะครับ เนาะได้ 7 ก็ เสร็จแล้ว fertility ตัวนี้เดี๋ยวฟึบ ค่ามันได้ 1 นะครับ ได้ 1 ซึ่งพืช fertility เนี่ยก็คือธาตุอาหารเนี่ย ถ้ามันต่ำกว่า 3 แสดงว่าพืชขาดอาหารแล้วเราต้องปรุงอาหารให้เขาแล้วก็เติมอาหารให้เขาเนาะอันนี้ก็คือเรื่องของเครื่องมือวัดตัวหนึ่งเนาะ ส่วนในเครื่องมือวัด แยกเฉพาะไนโตรเจน NPK เนี่ย พืชของเรามันเป็น ไม้ ใบเราก็ใช้แต่ไนโตรเจนมาวัดนะครับ ปรากฏว่าก่อนที่เราจะปรุง หรือเติมอาหารให้พืชเราวัดค่าได้ 8 นะครับได้8เนาะ ได้ 8 นั้น หลังจากเรารู้เราวิเคราะห์ดินแล้วว่าพืชเราขาดอะไรเท่าไหร่หรือเขาต้องการอะไรเนาะเราก็ปรุงน้ำหมักหรือปุ๋ยของเราเนี่ยแล้วก็ฟีดเข้าระบบให้อาหาร พืชเรา เราจะมา ทดลองดูนะครับน้ำหมักตัวนี้ก็เปรียบเสมือนปุ๋ยที่เรา จะให้เขาเนาะ เราสมมุติว่าเรา ให้เขาไปแล้ว เข้าไปในระบบแล้วนะครับ ปึ๊บ ค่าที่ได้ ค่าไนโตรเจนที่ได้จาก 8 เพิ่มขึ้นมาเป็น 90 นะครับ เนี่ยพืชก็นำไปใช้ได้แล้ว นะครับจาก 8 ขึ้นมาเป็น 90อ๋อส่วนไอตัว fertility รวมหรือธาตุอาหารรวมได้เท่าไหร่เดี๋ยวเราก็มาทดลองดู จาก 1 ขึ้นมาเป็น 4 นะครับ นะ ก็แสดงว่าพืชเอาไปใช้ได้ พืชเอาไปใช้ได้แล้วขึ้นเป็น 5 แล้ว นะครับยิ่งสูงก็แสดงว่าธาตุอาหารเขายิ่งสูงแต่ถ้าเกิน 7 ขึ้นไปเนี่ย มันก็จะเกิดอาการช็อกนิดนึงนะครับแต่ว่า เราก็เจือจางให้มันเหมาะสมตามสภาพตามชนิดของพืชดังนั้นเกษตรกรต้องไปรู้ชนิดพืชที่ตัวเองปลูกก่อนว่า พืชต้องการค่า EC เท่าไหร่ต้องการไนโตรเจนเท่าไหร่ต้องการโพแทสเซียมฟอสเฟตเท่าไหร่ดังนั้นเครื่องมือพวกนี้ก็เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการวิเคราะห์แล้วก็ทำให้เราปลูกพืชหวังผลได้ แบบง่ายๆครับผมข้อควรระวัง ในการใช้เครื่องมือวิเคราะห์ ตัว หลักๆก็คือเรื่องของเราต้อง ไปศึกษาวิธีการใช้อย่างถูกต้องว่าเครื่องมือแต่ละชนิดเนี่ยเขาใช้อะไร วิธีแบบไหน หลักการยังไงแล้วเราจะเอามาใช้ได้ถูกวิธีอันนี้คือสำคัญนะครับส่วนตัวเรื่องของ การ ประยุกต์ใช้ ผมว่า พอเราเริ่มใช้ สักครั้งสองครั้งเราจะคิดได้ว่าโอ๊ยมันจะสามารถไปประยุกต์ใช้1 2 3 4ได้ต่อยอดได้นะครับตัวนี้น่าจะเป็นข้อสังเกตนิดเดียวข้อแนะนำนิดเดียวก็เรื่องของวิธีการใช้ไปศึกษานิดนึงครับถ้าไม่แน่ใจก็ inbox มาได้เราเดี๋ยวจะแนะนำให้ครับข้ออีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือว่าหลังจากที่เราใช้เครื่องมือพวกนี้นะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการจดบันทึกนะครับอย่างของที่ฟาร์มนี้เราก็ออกแบบเป็นแพลตฟอร์มง่ายๆก็คือ Google Form กรอกการวัดค่าทุกครั้งฉะนั้น ตัวที่เราได้หรือตัวที่เราเห็นมันสามารถที่จะเอาตัวเลขไปวิเคราะห์ได้ในทางสถิติในทาง วิชาการได้หมดเลยครับดังนั้นเกษตรกรที่ นำไปใช้ หัวใจที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือการจดบันทึกและเก็บข้อมูลเพื่อจะเอาตัวเลขต่างๆตัวนั้นมาวิเคราะห์แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขพัฒนามันไปในตามบริบทปัจจัยของพื้นที่ของตัวเองครับผม พูดถึงเรื่องของการปรุงดินเนี่ย ที่ฟาร์มเราไม่ได้เน้นในเรื่องของการปรุงดินเพราะว่าเราถอดบทเรียนมาจากพวกไฮโดรโปนิกพวกเคมีทั้งหลายฉะนั้นเรื่องของการปรุงดินในพื้นที่ใหญ่ อย่างของที่ฟาร์มนี้เนี่ยพื้นที่ 20 ไร่ ฉะนั้นการปรุงดินนี่ต้องใช้ปริมาณมหาศาลแต่พอเรามารู้ วิทยาศาสตร์แล้วก็วิจัยในงานเรื่องของจุลินทรีย์ทำให้ผมได้เห็นว่า เรื่องของจุลินทรีย์เนี่ยมันสามารถเป็นจุลินทรีย์บำบัดธรรมชาติบำบัดดินทำให้ดินมีชีวิตทำให้ดินมีคุณภาพขึ้นได้ดังนั้นสิ่งที่ง่ายระหว่างการที่เราจะ ปรุงดินเราต้องใช้วัตถุดิบที่สูงแล้วก็ปัจจัยที่สูงค่าใช้จ่ายที่สูงแต่กับการที่เรามาทำน้ำหมักแบบง่ายๆแล้วใช้แบบ เรื่อยๆมันทำให้ดินมันดีดูสภาพปัจจุบันนะครับอย่างดินที่เราจะมาวัดค่ากัน ปกติที่เนี่ยดินจะเป็นดินทรายร่วนนะครับ เราจะเห็นว่าค่าของดินเนี่ยมันจริงๆแล้ว มันคือค่าเท่าไหร่ค่าดินเดิมตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ นี่ คือค่าเริ่มต้นของดินที่นี่ที่เริ่มทำเลยนะครับ คือศูนย์ นะครับ ดังนั้น คำตอบที่ได้ก็คือว่าเรามีทางเลือกให้ตัวเองแค่ว่า ทำเกษตร หรือ เลือกที่จะทิ้งที่นี่แล้วไปทำอาชีพอื่นแต่วันนี้ พอเราได้ถอดบทเรียนตัวนี้มาเราได้เห็นว่าสิ่งที่ผมนำเสนอไปเนี่ย เห็นค่าความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนขึ้นนะส่วนตัวที่เราได้เครื่องมือมาอีกตัวหนึ่งที่เฉพาะ เจาะจงเข้าไปเลยว่าธาตุอาหาร NPK เท่าไหร่ยกตัวอย่างค่าไนโตรเจนแล้วกันนะครับ เนี่ย ขึ้น 7 6 7 7 8 แต่ที่ 7 8 เนี่ยไม่ต้องตกใจเพราะว่า ฝนเพิ่งตกดังนั้นไนโตรเจนในอากาศมันเพิ่งลงในดินแต่ถ้าโดยพื้นฐานแล้ว คือศูนย์หมดเลยนะครับแต่พอเราทำหลักการ หมัก น้ำหมักแล้วก็ใช้วิธีการให้น้ำแบบ กระจายแบบเป็นน้ำเป็นปุ๋ยน้ำเนี่ยทำให้ดินเขามีชีวิตขึ้นมาเขียวชอุ่มแล้วก็มีธาตุอาหารดังนั้นอยากให้เกษตรกรทั้งประเทศได้ตระหนักถึงเรื่องของอินทรีย์แล้วก็จุลินทรีย์ที่อยู่กับเราตามธรรมชาติเนี่ยอย่าทำลายเขาครับเคมีบางส่วนเนี่ยผมว่าเราลดได้ก็ลดเพราะว่าสิ่งที่มันทดแทนสิ่งที่มันเป็นสมบัติของชาติเนี่ยก็คือเรื่องของที่อยู่ใกล้ตัวเราก็คือจุลินทรีย์ครับ ในทางกลับกันก็อยากให้ผู้ผลิตเขาได้ตระหนัก แล้วเขาได้ทำในสิ่งที่เราทำอยู่ ในรูปแบบของวิทยาศาสตร์